ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระราชปณิธานสืบสาน รักษาและต่อยอด ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้วันนี้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่เกษตรกร และประชาชน ตลอดจนเยาวชนทั่วประเทศ
เป็นต้นกำเนิดของศูนย์ศึกษาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะทำเป็นศูนย์ศึกษามันจะต้องมีเรื่องของความพร้อมด้านของกายภาพบางอย่าง ประกอบกับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่พื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายไปมาก การมีอ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งน้ำในการที่จะดูแลศูนย์ศึกษาในเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์วิจัยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดขึ้น ก็เลยเลือกบริเวณนี้ที่มีอ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่เนี่ยขึ้นมาเป็นพื้นที่หลักในการที่จะพัฒนา หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเกษตรกรภายรอบศูนย์ที่จะเข้ามาพึ่งพางานด้านการวิชาการต่างๆ ที่จะเข้ามาสนับสนุนเพื่อประกอบอาชีพต่อไป
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการศึกษา ทดลอง วิจัย การพัฒนาในด้านต่างๆ ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจากผลสำเร็จต่างๆ ได้นำสู่การสาธิต และขยายผลให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไป
หลังจากมีศูนย์ภูพานเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรมีองค์ความรู้มากขึ้น ทำให้อาชีพเกิดความมั่นคง บ้านของพ่อสมัยนั้นกับสมัยนี้แตกต่างไปค่อนข้างมากครับ ถูกพัฒนาขึ้นได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ผลการดำเนินงานในภาพรวมของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีอาทิ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต จะทำพื้นที่การเรียนรู้และการพัฒนาในมิติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม และการประกอบอาชีพของราษฎรในท้องถิ่น ซึ่งประชาชนและเกษตรกรสามารถเข้ามาศึกษาดูงานในกิจกรรมด้านต่างๆ ที่มีมากมายหลากหลาย อันประกอบด้วยด้านวิชาการ มีการดำเนินการศึกษา ทดลอง วิจัย
คำว่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยสำคัญคือเรื่องของการทางด้านงานวิชาการ เป็นห้องทดลอง เป็นห้องศึกษา เป็นห้องที่เราได้ทำงานวิจัยต่างๆ เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเกษตรกร ให้กับผู้สนใจ อย่างหนึ่งที่ท่านจะได้กลับไปแน่นอนคือหลักการและวิชาการที่ถูกต้อง เพื่อจะไปประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงแข็งแรง อีกอย่างหนึ่งท่านก็จะได้มาพบกับความเป็นธรรมชาติที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมาย ทำให้ชีวิตเรามีความหมายขึ้น
สำหรับด้านสิ่งแวดล้อม มีการบำรุงแปลงสาธิตด้านป่าไม้ในพื้นที่ สองร้อยสามสิบ ไร่ สำรวจและบำรุงรักษาพื้นที่ป่า โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ส่งเสริมประสิทธิภาพการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และส่งเสริมการปลูกป่าควบคู่กันไปกับการจัดฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ซึ่งหนึ่งนั้นคือ ส่งเสริมการปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง รวมทั้งด้านอาชีพ โดยสาธิตตัวอย่างความสำเร็จด้านการเกษตร ที่มีความหลากหลายและครบวงจร เช่น การปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกพืช การทำปุ๋ยใช้เอง การเลี้ยงสัตว์ ไปจนถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ที่สำคัญมีระบบบริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว โดยดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สอดคล้องและต่อเนื่องจากกิจกรรมสาธิต ซึ่งทำให้สามารถนำไปประยุกต์ในการประกอบอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์ที่เราได้เรียนรู้เป็นเหมือนโรงเรียน เป็นเหมือนมหาวิทยาลัย เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้สร้างขึ้นมา ท่านสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้เอาประสบการณ์หรืองานวิชาการไปดำเนินการ เปรียบเสมือนเป็น บ้านอีกแห่งหนึ่ง บ้านอีกหลังหนึ่งของพระองค์ท่าน อยากให้ที่นี่เป็นเหมือนจุดประกายสังคม จุดประกายของคน ให้รู้และเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาพระราชทานไว้ให้กับพวกเราปวงชนชาวไทย มีโอกาสกลับมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ และท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านมอบไว้ให้กับพวกเรานั้น มันมีคุณค่ามากมายเหลือเกิน